สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง GWT อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมเติมปองของเกม ROV นะครับ แล้วก็เราจะไปสุ่ม กิจกรรมของกิจงานให้ดูนะครับ กิจกรรมสุ่มคูปองกัน เริ่มที่ กิจกรรมของ กิจกรรมเติมปองนะครับ ช่วงนี้ทาง ROV ก็จะมีกิจกรรมเติมปองในนี้นะครับ ถ้าเติมแต่ละครั้งก็ได้ตามนี้ โดยไม่นับโบนัสคูปองนะครับ ซึ่งขั้นสุดท้ายก็จะเป็น 3,999 คูปองครับ โดยวันนี้ผมจะมาเติมที่ 999 คูปองหรือประมาณ 1,000 ปองนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปเล่น กิจกรรมของกิจงานกันนะครับ เดี๋ยวขอไปเติมคูปองแป๊บนึงนะครับ ผมก็ได้ทำการเติมเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปรับของกัน ของผมก็จะได้ตามนี้นะครับ จะได้ถ้าใครเติม 1,000 ก็จะได้คูปอง 305 คูปองนะครับ รวมแล้ว แล้วก็ได้ไอเทมไว้เล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ 305 คูปอง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป แลกคูปองกับกิจงานกันนะครับ ซึ่ง ตอนแรก ผมมี 1,567 คูปองนะครับ ไปดูว่าจะได้มาเท่าไหร่ ขอสัก 300 ก็โอเคแล้วนะครับ ครั้งแรก ครั้งต่อที่ 2 ครั้งนี้ขอสัก 120 จัดไป 120 94 ครั้งนี้ขอสัก 250 ได้ไหม ได้มา2คูปอง จัดไป 600 เกลือ มา ครั้งสุดท้าย ครั้งนี้ขอ 1,000 คูปองไป เกลือ คูปองเราสามารถเล่นได้1 ทีนะครับ ไปจัดครั้งสุดท้ายกัน 1,600โอ้โห ได้มา 1,552 นะครับ ครั้งสุดท้าย แล้วก็มีครั้งที่ 3,000 ปองนะครับ แต่ปองผมมันไม่ถึงแล้ว ก็ ขอ แค่นี้นะครับ โดยเติมปองเนี่ยผมจะไปเอาโอเมนตัวทางซ้ายนะครับ โดยกิจกรรมตรุษจีนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 ตัว โอเมนก็อีก 68 ชั่วโมงหรือประมาณ 3 วัน จะเข้าวันประมาณวันที่ 14 กุมภานะครับ ตอน 5 โมงเช้า แล้วก็ถ้าใครอยากเก็บเหมา skin เนี่ย ช่วงเนี้ยเติมจะคุ้มมากเลยนะครับ เพราะได้โบนัสหลายพันคูปองเลย แล้วก็3 skin ที่กำลังจะมาที่ปิดไว้เนี่ย ก็จะเหมือนจะมีแวนตัวหนึ่ง อีก 2 ตัวผมจำไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวกิจกรรมเติมเงินไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ